สวัสดีครับนักศึกษาครับ เดี๋ยวมาต่อกันเรื่องการเรียนภาษา C นะครับ วันนี้จะว่ากันเรื่องของฟังก์ชันนะต่อนะครับ ฟังก์ชันเลขข้อ 15 นะครับ with return value นะครับ with return value ประมาณนี้นะครับ คือไอ้ฟังก์ชัน with return value มันก็คล้ายๆกับบางคนก็มองว่ามันถ้าเรามีกล่องใบหนึ่งที่เปรียบเสมือนกับฟังก์ชันนะครับ กล่องใบนี้เนี่ย ภายในกล่องเราไม่รู้ว่ากล่องเนี้ยคืออะไร แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องเอาพารามิเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปในกล่อง เอาพารามิเตอร์ p2 เนี่ยใส่เข้าไปในกล่องลงไปตรงนี้นะครับ กล่องนี้อาจจะแบบกล่องคำนวณ กล่องคำนวณเสร็จปุ๊บกล่องนี้ก็จะส่ง จะมีคำนวณกุกกัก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 แล้วก็จะส่งข้อมูลออกมาทางนี้นะครับ ข้อมูลออกมา นะครับ อันนี้คืออะไร ใส่เข้าไป อันนี้คือได้ออกมานะครับ ได้ออกมา อันนี้กล่องได้ออกมาแล้วนะกล่องมีรูนะ <laughs> นะครับ ก็ไอ้ได้ออกมานี่เราเรียกว่า return value ครับ เราเรียกว่า return value return value ใช้ยังไงในภาษา C ในฟังก์ชัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่า return value เป็นยังไงนะครับเปิดขึ้นมาเลยเอาละเหมือนเดิมนะครับสมมติผมเขียนฟังก์ชัน void ใช่ไหม int a int b เราก็บอกว่าให้ int sum sum เท่ากับ a คูณ b หาร2 a คูณ b หาร2นี่คือผลลัพธ์นะครับ print f sum is percent d นะครับเป็น percent d เพราะว่าประกาศตัวแปรเป็น integer นะครับ ก็เลยใช้ percent d sum วิธีการเรียกใช้งานฟังก์ชัน cal number ก็ในฟังก์ชัน main ซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักนะครับ ก็เรียกชื่อโปรแกรมนี้ก็ดีนะ มันก็อัตโนมัติให้เราดีนะครับ50เสร็จแล้วครับ นี่คือเราประกาศฟังก์ชัน แล้วเราก็เรียกใช้ฟังก์ชันลองรันซิเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมผลลัพธ์ที่ได้คือ250ถ้าไม่ได้250ล่ะ a คูณ b 10คูณ50ได้500หาร2เหลือ250ถูกไหมถูก นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากฟังก์ชันที่ calculate ตรงนี้ออกมานะครับ ก็ไม่เห็นต่างอะไร ก็เหมือนตัวอย่างทั่วๆไปนะครับที่ตัวอย่างที่แล้วอ่ะนะครับ ที่มีเนี่ยพารามิเตอร์2ตัวตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนักศึกษาครับสังเกตตรงคำว่า void ครับ void คือไม่มี return value ถ้าเมื่อไรที่ขึ้นต้นด้วยฟังก์ชันด้วยคำว่า void แปลว่าไม่มี return value โอเคไหมอย่าลืมนะ ถ้าขึ้นต้นคำฟังก์ชันคำว่า void คือไม่มี return value นะ โอเคแล้วทำไงให้มี return value ได้ล่ะ ก็นี่ไง เปลี่ยนเป็น int ดิ มันก็คืออะไรครับ มันคือจำได้ไหมมีอะไร int float เนี่ยนั่นแหละ มันคือ data type ที่ประกาศตัวแปรนั่นแหละ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า มันจะเป็นตัวบอกว่าจะส่งข้อมูลนะครับ จะส่งข้อมูลชนิดใดออกมานึกออกไหมเออ จะส่งข้อมูลชนิดใดออกมา ตามที่ return ตรงนี้ไงนะครับ อย่างกรณีนี้เราบอกว่าฟังก์ชันเนี้ยจุดจุดจุดนะอุ้ยมีเยอะนะครับ ไปดูย้อนหลังเรื่องการประกาศตัวแปรนะ เป็นอะไรได้บ้างนะครับอย่างในกรณีนี้บอกว่าจะส่งข้อมูลชนิด int ออกมาเนี่ยเราก็ return จะมีคำว่า return นะครับ มีคำว่า return จำไว้นะ ต้องมีคำว่า re ตัวเล็กด้วยนะ turn return เว้นวรรคตามด้วยข้อมูล ที่ต้องการส่งออกไปนอกกล่อง ส่งออกไปนอกฟังก์ชันนะครับ หรือเป็น expression เป็นนิพจน์ก็ได้นะครับ เพราะเวลาเป็นนิพจน์มันจะ evaluate ให้เสร็จก่อนแล้วก็ได้ผลลัพธ์แล้วก็ return กลับไป แบบนี้นึกออกไหมดูผม return อะไร return sum จบ run sum is 250มันไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมคือบรรทัดนี้ แล้วมันยังไงเนี่ย มันเพิ่มเติมคือบรรทัดนี้ แล้วบรรทัดนี้มันทำอะไรนะทำอะไรเออทำอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูวิธีใช้ต่อนะครับ ยังไม่พอนะเนี่ยจำได้ไหมว่าเราเปลี่ยนจาก void เป็นดูนะ เห็นไหมเนี่ยทำไม error รู้ไหมเพราะว่าอันนี้เป็น void แต่อันนี้ดันมี return มันขัดแย้งกันไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็น int อันนี้เป็น int ไม่มี return ได้ไหมจริงไม่ได้นะ error ไหมอ้าว error ไม่ error จริงๆไม่ได้นะครับต้องมีนะ ถ้าตรงนี้เป็น int คือไม่ใช่ void ต้องมี return ต้อง return อะไรสักอย่างก็ได้อะอย่างเงี้ยครับ return ทิ้งๆไปอย่างเงี้ยเนี่ยต้อง return ทิ้งไปศูนย์อะไรก็ return ไปอย่างเงี้ย เห็นไหมมี int เห็นไหม return ศูนย์เห็นไหมนะครับภาษา C มันไม่ return มันก็ได้แต่ว่าไม่ควรทำนะครับ ไม่ควรทำเพราะมันจะทำให้โปรแกรมไม่เสถียรนะฮะอย่างกรณีนี้ return sum ออกมา sum มีค่าเป็น250ถูกไหมครับถูกไหม return sum อย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยผลลัพธ์ที่ได้คือ250ถูกไหมที่มันจะได้เนี่ยได้ผลลัพธ์คือ250ถูกไหมเออเนี่ยตรงเนี้ยได้ผลลัพธ์250นะตรงเนี้ยทีนี้แล้วไงต่อล่ะ ก็เราประกาศตัวแปรขึ้นมาสิครับ int my sum ตัวชื่อตัวแปรอะไรก็ได้อยากตั้งอะไรก็ได้ เราก็แค่เอา my sum เท่ากับ แค่นี้ run ตึ้ง ตึ้ง sum is 250อ้าวอาจารย์เหมือนเดิมเลยก็ใช่ไงก็เราเอาตัวแปรมารับแล้วมีไงแต่เราไม่ได้เอาตัวแปรไปทำอะไรต่อไงพิมพ์ f มาสิ my sum is เปอร์เซ็นต์ d back n ลองดิ y x ผมพยายามทำให้คุณเห็นนะเพิ่มไปทีละบรรทัดบรรทัดเพิ่มตรงนี้แล้วทำไมมีผลลัพธ์เพิ่มตรงนี้แล้วทำไมไม่มีผลลัพธ์อย่างเงี้ยให้คุณสังเกตตามไปเรื่อยๆนะพอเอา my sum มาแสดงเห็นไหม my sum is 250ได้250เหมือนกันเดี๋ยวลองเปลี่ยนซิถ้างี้เป็น3 30ล่ะเปลี่ยนไหม my sum เปลี่ยนเห็นไหม my sum เปลี่ยนเป็น750เหมือนกับ sum เป๊ะเลยเพราะ sum อันนี้พิมพ์บรรทัดนี้ลบทิ้งในบรรทัดนี้ลบได้นะครับเพราะเรา return ออกไปแล้วนี่เราจะเก็บไว้ทำไมล่ะเห็นไหม my sum is 2 750เห็นไหม นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเมื่ออะไรที่นี่มันเราก็เหมือนเรามีฟังก์ชันอะนึกออกไหมเราก็มีกล่องเนี่ยหนึ่งใบนะครับชื่อว่า เนี่ยกล่องนี้ชื่อว่า cal number ทำไมชื่อว่ากล่อง cal number ชื่อนี้ไงนี่ไงมีพารามิเตอร์2ตัวคือ a กับ b นะครับมีพารามิเตอร์2ตัวคือ a กับ b อย่างนี้ฮะแล้วมีออกมาเป็นชนิด integer เป็นจำนวนเต็มแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราส่ง30เข้าไปนะครับสมมติว่าถ้าเราส่ง30เข้าไปอย่างนี้30เข้าไปแล้วก็ส่ง50เข้าไปมันก็จะไปกุกกัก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 กันอยู่นะส่งเข้ามาแล้วมาส่ง750ออกมาจากกล่องเห็นไหมแล้วเราก็เอาอันนี้ไปเก็บ ใน ตัวแปร นี่คือวิธีการรับข้อมูลที่ได้จาก return value ของฟังก์ชันเวลาเรียกใช้ฟังก์ชันเนี่ยเราก็เอาตัวแปรมารับข้อมูลแบบนี้ไงโอเคไหม get ไหมนี่ไงเอาตัวแปรมารับแบบนี้แล้วค่อยเอาตัวแปรไปใช้งานต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะอันนี้คือตัวอย่างการใช้ return value ในภาษา C เป็นไง get ไหม get ไหม ก็ ยังไม่ get อ่ะโอเคมาต่อ ลองมาดูกรณีศึกษาแบบนี้มั้ง ดูกรณีศึกษาแบบนี้มั้ง อ่ะลองมาดูแบบนี้บ้างถ้าสมมติว่าผมเขียนโปรแกรมนี้นะ หาเกรด หาเกรดอยากรู้เกรดอะไร ก็บอกว่า int score แล้วก็ return เป็น char เนี่ย return เป็น char ได้ไหมได้นะได้ ผมก็เปลี่ยนนะผมบอกว่า if ถ้า score return f if ถ้า น้อยกว่า60 return Doc if ถ้า score น้อยกว่า 70 return C if ถ้า score น้อยกว่า 80 return B if ถ้า score มากกว่าเท่ากับ 80 ไม่เอาไม่เอาละเพราะว่าที่เหลือก็คือถ้ามันหลุดมาได้ก็คือ return A นักศึกษาของผมลืมบอกอย่างจำไว้เลยนะ หลักการใช้ return นะครับ เมื่อไรที่เกิด return เกิด return ขึ้นนะ เมื่อไรที่เกิด return ขึ้นนะ จะไม่ทำบรรทัดต่อไปทันที จะไม่ทำบรรทัดต่อไปแล้วนะครับ เพราะถือว่าจบฟังก์ชัน ถือว่าฟังก์ชันจบแล้วนะครับ พอ return แล้วถือว่าฟังก์ชันจบแล้วนะครับจำไว้นะ เมื่ออะไรที่เกิด return จะไม่ทำบรรทัดต่อไป แล้วถือว่าฟังก์ชันนั้นจบแล้วโอเคไหมฟังก์ชันนั้นจบแล้ว อย่างกรณีนี้ถ้า return f แล้วมันจะมาทำ d c e b a ไหมไม่ทำเลยนะ return f แล้วมันคือถือว่าจบฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะครับ จบฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว อ่ะไม่เชื่อลอง สมมติผมบอกว่า cal grade cal grade ก็ char grade grade cal grade ผมให้เป็น 35ให้เป็น 35 my grade is percent c แล้วก็ใส่เกรดเข้าไปอย่างเงี้ยโอเคไหมนะฮะ s อ่ะ s ไม่ได้ใช้นะตัวแปร s ไม่ใช่เป็นไงฮะ ได้เกรด F ไหม F นะครับ เพราะว่าอะไรน้อยกว่า 50 return F 35 ใช่ไหมดูนะเนี่ยดูนะprint F สังเกตนะ โอเค cal grade ดูนะครับดูนะครับ จะทำให้ดูนะครับ back end เลยนะนี่คือฟังก์ชัน calculate grade นะครับ ก็บอกว่า print f not f continue ไม่ใช่เกรด f continue นะครับ continue ปึ๊บไม่ใช่เกรด D นะครับ ไม่ใช่เกรด D continue ปึ๊บไม่ใช่เกรด C continue ปึ๊บไม่ใช่เกรด B continue ก็เป็นเกรด A ครับ not B result Is A นะครับก็จบละ ก็เป็นเกรด A ไงนึกออกไหมก็ return A เนี่ยนี่คือสังเกตว่ามันทำงานอ่ะสังเกตนะโอเคมาแล้วเอาละ begin คำนวณเกรดกัน begin score อ่ะผมใส่สกอร์เข้าไปด้วย ว่าเปอร์เซ็นต์ d ว่าสกอร์เท่าไหร่ จะได้รู้นะครับปึ๊บนี่ เห็นไหมโอเคสกอร์35มาเริ่มคำนวณเกรดกัน my grade is F อ่ะ F เลยเพราะอะไร if score น้อยกว่า50 return F F จบเลยครับ ข้างล่างไม่ทำแล้ว ถูกไหมงงไม่เป็นไรอ่ะ50ลองเปลี่ยนมา50ดิ run ตึ้ง50ปรากฏว่าอุ้ย50ปรากฏว่าดูดีๆนะดูดีนะที่ค่อยๆไปเย็นนะสกอร์ที่เราใส่เข้ามาตัวนี้คืออะไร50ถูกไหม50ถูกไหม50ถูกไหม50 50คือน้อยกว่า50น้อยกว่าจริงไหมไม่จริงมันก็คือมันไม่ใช่เกรด F ไงไม่ได้น้อยกว่า50แบบมา50พอดีอะนะทีนี้สกอร์น้อยกว่า60ไม่จริงก็ return D นี่ไงก็เลยได้ D เกรด D นี่ครับเกรดตัวนี้ก็เป็น D D แล้วก็มาโชว์ตรงนี้ D นะครับแล้วมาโชว์ตรงนี้เห็นไหม ครับอ่ะลองต่อไปสิลอง55ล่ะเป็นไง อ่ะซึ่ง55 55ก็คือนี่55ก็คือโอเคมา begin แต่นี้คะแนนเป็น55นะ55 55มาตรงนี้ปุ๊บน้อยกว่าไหมไม่น้อยกว่ามันไม่ใช่เกรด F นี่ถูกไหมไม่ใช่เกรด F เนี่ยน้อยกว่า60ไหมจริงอันนี้โอเคเนี่ยโอเคเนี่ยใช่ ก็เสร็จก็ได้เป็นเกรด D ไงก็ return D นี่ไงครับ return D นี่ไงจบนะจบ เอาลอง68ไหม68 68เป็นอะไร68 run ตึ้ง68ผลลัพธ์ที่ได้คือนี่ไงเกรด68ไม่ใช่ F นะ ดูดีดีนะ F ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ continue โอเค continue ผ่านใช่น้อยกว่า60ไหมไม่ใช่ D นะไม่ใช่ ไม่ใช่ D นะไม่ใช่ก็ continue เห็นไหม continue D เห็นไหม continue ใช่น้อยกว่า70ไหมใช่นะครับใช่ ใช่ก็ได้เป็น C ขึ้นมานะครับเห็นสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเจอ return เมื่อไหร่ มันจะไม่ทำต่อแล้วนะครับจะถือว่าฟังก์ชันนั้นจบแล้วนะครับเจอ return เมื่อไหร่จำไว้นะเจอ return เมื่อไหร่จะถือว่าจบแล้วนะครับอ้าวแล้วลองใหม่ลองสัก90 run 90 run เอ๊ะเป็นไงฮะ เนี่ย90เป็นไง ดีไหม ไม่ดี continue C ไหมไม่ใช่ C continue ใช่ B ไหมไม่ใช่ B มันก็คือ A ไง A มันก็จบแล้วก็ได้ A ดูไหมอันนี้เป็นไงไม่ใช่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 จนมาทำบรรทัดนี้แล้วก็ทำบรรทัดนี้ก็คือจบนะครับก็จำจนถึงอันล่างสุดเลยก็คือจบนะครับนี่โปรแกรมตัดเกรดง่ายๆนะครับการตัดเกรดง่ายๆโดยใช้ฟังก์ชันนะครับพอได้ผลลัพธ์เป็นเกรดก็ return ออกมาแล้วเราก็ได้เก็บเกรดเอาไว้แล้วก็ใส่เข้ามาตรงนี้นะครับเราอาจจะประยุกต์ใช้โปรแกรมเก็บเกรดตรงนี้เราอาจจะทำ แบบนี้ก็ได้นะครับ Please input score นะครับ score ปุ๊บให้ cursor สักหน่อยนะครับ แล้วก็ scan f จำได้ไหม scan f %d แล้วก็ and percent s นี่ s ตัวแปรที่เราประกาศไว้เมื่อกี้ไง แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น s เอาละจะได้อะไรขึ้นมาปุ๊บ run นะครับ เห็นไหมให้ใส่สกอร์และเปลี่ยนใหม่นะ คือรับจากแป้นพิมพ์มา 65 ได้เกรดอะไรปึ้ง นี่ไง 65 ได้เกรด C ถูกไหมถูกนะครับ ถูก run ใหม่ run ใหม่ปึ้ง เกรด12เกรด2ได้เกรดอะไรเกรด2ได้เกรด B เห็นไหมเออถูกไหมถูกเออ นี่เป็นตัวอย่างการใช้งานฟังก์ชันแบบมี return value เดี๋ยวมาสรุปกันคร่าวๆนะครับ การเขียนฟังก์ชันแบบมี return value นะครับ มันจะต้องมีเขาเรียกว่า return type นะครับ เขาเรียกว่า return type ตรงนี้นะครับ return type ตรงนี้ตามเว้นวรรคนะ เว้นวรรคนะ ตรงนี้เว้นวรรคนะ ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน ฟังก์ชัน name นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดตรงนี้เป็น ในนี้เป็น parameter นะครับจำได้ไหม มิเตอร์นี่คือการใช้ฟังก์ชันแบบมี return วงเล็บปิด แล้วก็ปีกกาเปิด แล้วก็ปีกกาปิด ตรงนี้เป็นโค้ดนะครับ ว่าจะให้ฟังก์ชันนี้ทำงานอะไรบ้าง อย่างเงี้ยนะครับมีไหม return type นี่ไง ตรงนี้เราเรียกว่า return type นะครับ return type เป็นชนิด character เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ต้องส่งข้อมูลออกมาเป็น character แล้วใช่ไหมเนี่ย character ใช่ไหมใช่ใช่ไหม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 ตรงหลัง return มีคำว่า return ใช่ไหมใช่นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ name ชื่อฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ parameter นะครับ เนี่ยหลักการใช้ฟังก์ชันทั่วๆไป การเขียนฟังก์ชันทั่วๆไปเป็นแบบนี้นะครับ แล้วในส่วนนี้ก็คือโค้ดเนี่ยส่วนนี้ก็ทั้งหมดก็เป็นโค้ดที่เราจะให้ฟังก์ชันนี้ทำงานอะไรบ้างแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะให้นักศึกษาได้รู้จักการใช้ฟังก์ชันแบบมี return type นะครับ นักศึกษาลองไปทำตัวอย่างนี้ดูนะครับ ว่าเขียนแล้วมันเป็นยังไง เราพยายามแกะโค้ดตรงนี้ แกะการใช้ if แกะการใช้ return แกะการใช้ parameter แบบนี้ การเรียกใช้ฟังก์ชันจากฟังก์ชัน main อย่างนี้นะครับ ลอง ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ฝึกวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะครับ สักวันหนึ่งนักศึกษาต้องเก่งขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ